มีงานวิจัยใหม่ระบุว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีอิทธิพลเหนือบริษัทยุโรปจำนวนมาก ผ่านการเข้าซื้อกิจการของบริษัทจีน
โดยอิทธิพลเหล่านี้มักจะซ่อนอยู่ภายใต้การลงทุนผ่านนอมินี มีบริษัทยุโรปที่ว่าดังกล่าว1 ใน 4ที่พรรคคอมมิวนิสต์เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ โดยรวมๆแล้วพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีอำนาจตั้งแต่ระดับกลางไปถึงสูงเหนือบริษัทยุโรปกว่า 40% ที่ถูกบริษัทจีนเข้าซื้อในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา
งานวิจัยชิ้นใหม่ของแดทเทนาบริษัทที่ปรึกษาของเนเธอร์แลนด์
ซึ่งติดตามการเข้าซื้อกิจการกว่า 650 แห่งตั้งแต่ปี 2553 แสดงแผนที่ระดับอิทธิพลของรัฐบาลจีนที่มีต่อบริษัทยุโรปจากสูงถึงต่ำ เกือบ1 ใน 4 ของบริษัทดังกล่าวได้รับอิทธิพลจากรัฐบาลจีนในระดับสูง นั่นหมายถึงผู้ถือหุ้นที่มีอำนาจควบคุมเป็นส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์
แดทเทนาระบุว่างานวิจัยนี้มีความท้าทายมาก เนื่องจากมีนอมินีซ้อนกันหลายชั้น
Imagination Technology หนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีสำคัญของอังกฤษ ถูกขายให้กับบริษัทการลงทุนแห่งหนึ่งที่รัฐบาลจีนควบคุมอยู่ เทคโนโลยีของบริษัทนี้ถูกนำไปใช้ในสมาร์ทโฟนเกือบ1 ใน 3 ทั่วโลก
แดทเทนาระบุว่า
ตอนนี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนควบคุมบริษัทของอังกฤษนี้ผ่านนอมินี 7 ชั้น เมื่อต้นปีที่แล้ว สหภาพยุโรปเริ่มวางแผนใช้ระบบตรวจสอบการลงทุนจากต่างประเทศ ซึ่งอยู่นอกกลุ่มสหภาพยุโรปที่อาจจะมีผลกระทบต่อความมั่นคง กฎระเบียบใหม่นี้มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา